สวัสดีเด้อเอฟซี มื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเฮ็ดกับข้าวอ่อมอึ่งมื้อนี้ หนวดก็สิยาวๆจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้เฮ็ดงานอย่างเดียวพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาดูแลเจ้าของเลย เฮ็ดงานแต่ว่าก็อยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยัง ว่าสิเฮ็ดอ่อมอึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะพี่น้อง วัตถุดิบเฮาก็สิมีประมาณนี้ล่ะ วัตถุดิบเฮาก็สิมี นี่ล่ะพี่น้อง พระเอกไฮไลท์สำคัญก็คืออึ่งพี่น้อง อึ่งลวกแช่ฟรีซไว้มาแต่บ้านพู้นล่ะพี่น้อง ก็มื้อนี้สิเอามาอ่อมพี่น้อง อึ่ง แล้วก็มี อันนี้พริกพี่น้อง พริกภู พริกป่า พริกภูบ้านเฮาล่ะ พริกบ้านเฮาล่ะพี่น้อง พริกแกงบ้านเฮาล่ะ แกงแบบบ้านๆ บ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ใบมะกรูด แล้วก็มีหอม ต้นหอมพี่น้อง แล้วก็มีตะไคร้ ตะไคร้ แล้วก็นี่ก็ส้มพี่น้อง ใส่ส้มผักติ้วมื้อนี้ ส้มผักติ้ว แล้วก็ขาดบ่ได้ คันแกงอ่อมเฮาก็ผักอีตู่เลยพี่น้องเอ้ย ผักอีตู่ อันเครื่องเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเครื่องปรุงก็ต่างหากนะพี่น้อง แต่ว่าตัวสำคัญก็นี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ผักอีเลิด ผักอีเลิด ผักอีเลิดอ่อมใส่อึ่งพี่น้องเอ้ย อ่อมอึ่งต้องใส่ผักอีเลิดพี่น้อง หอมๆ เข้ากัน มันเป็นแนว หรือคนไทยเขาเรียกใบชะพลูพี่น้อง แต่ว่าบ้านเฮาผักอีเลิดเด้อพี่น้องเอ้ย อ่อมใส่อึ่ง ใส่ปลาไหล ใส่หยังเขาเจ้าอ่อมใส่พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเขาสิอ่อมใส่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ผักอีเลิดงามๆเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่ล่ะ เครื่องเฮาก็สิมีประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ แต่ว่าเครื่องปรุงเฮาก็สิมีต่างหากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิปรุงสิเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวเฮาสิเริ่มไปสับอึ่งกันพี่น้อง พี่น้อง <coughs> เดี๋ยวเฮาก็ได้เตรียมซอยไว้แล้วพี่น้องเอ้ย เครื่องเฮา ตะไคร้ก็ซอยไว้ หอมก็ซอยไว้ ใบมะกรูดก็เด็ดไว้แล้วพี่น้อง อันนี้ก็เด็ดไว้แล้ว ส้มผักติ้วเฮา ไอ้ผักอีตู่เฮาก็เตรียมไว้แล้ว เหลือแต่พริกเฮายังบ่ตำพี่น้อง ไอ้อึ่งเฮาก็ไปสับมาแล้วพี่น้องเอ้ย สับแล้วสิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย สับแบบไปบ่ตอนใหญ่พี่น้อง เอาตอนน้อยๆจักหน่อย เน้นมันจะสุกไวเปื่อยไวพี่น้องเอ้ย แล้วก็นี่ผักอีเลิดเฮาก็ซอยมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ซอยเป็นประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ซอยถ่าอ่อม เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิมาทำขั้นตอนให้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง อันดับแรกเราก็ต้องตำแจ่วก่อนพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราก็ตำพริกเลยพี่น้อง ใส่ลงไป พริกเฮา พริกอันนี้อย่างดีพี่น้อง พริกบ้านเฮาละซื้อมา ใส่เกลือจักหน่อย เดี๋ยวมันสิฟงเข้าตาพี่น้อง เดี๋ยวเราตำกันเลย บ่ต้องตำแหลกก็ได้เด้อพี่น้อง เพราะเราตำใส่แกง เราตำบ่ต้องตำแหลก ตำพอดีให้มันแตกนะพี่น้องเนาะ ตำพอดีมันแตก ก็สิประมาณนี้พี่น้อง พอแล้วเฮา ส่ำนี้พอแล้ว เพราะว่าตำใส่แกง แล้วตำพริกแล้วแล้วก็กวดใส่หม้อเลยพี่น้อง เชิบ ใส่หม้อแล้วเฮา ใส่หม้อลงไป แล้วก็ใส่อึ่งลงไปพี่น้อง เนื้ออึ่งที่เราสับไว้แล้ว ใส่ลงไปเลย หลังจากใส่อึ่งลงไปแล้วพี่น้อง เราก็ปรุงเลย ใส่ผงชูรสลงไปพี่น้อง ผงนัว ผงนัว ใส่ผงนัว ใส่หลายนัวหลายพี่น้อง ใส่หลายนัวหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย โรยเกลือลงไปจักหน่อย เกลือโรยจักหน่อย โรยเกลือจักหน่อย ก่อนคั่ว ก่อนเฮาคั่ว ปรุงแล้ว อันนี้เฮาสิเอาไปคั่วก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย คั่วให้อึ่งมันสุกๆก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย สูตรนี้ใส่ปลาร้าเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาร้า ใส่ลงไป คนจักหน่อยพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าแล้วคนจักหน่อย ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว ส้มผักติ้วเลยพี่น้อง ใส่ส้มผักติ้วลงไป ใส่ส้มผักติ้วลงไป ตามด้วยตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้ลงไป ใส่ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ลงไปหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดพี่น้อง ใบมะกรูดหอมๆ ใบมะกรูดหอมๆพี่น้อง เดี๋ยวไอ้ผักอีตู่เฮาบ่ฟ้าวใส่เด้อพี่น้อง กับต้นหอมเฮาที่เฮาซอยไว้ ถ้าใส่ละบาดใกล้สิปรุงแล้ว เดี๋ยวเฮาสิเอาไปคั่วซะก่อนพี่น้อง แต่ว่า ใส่หอมแดงลงไปจักหน่อยพี่น้อง หอมหัวแดง เพิ่มความหอม หอมหัวแดง หอมหัวแดงจักหน่อยพี่น้อง เพิ่มความหอม ใส่จักสองหัวก็ได้พี่น้อง ไปคั่วก่อน ใส่หัวแดงลงไป แล้วพี่น้อง เฮาก็สิมาคั่วซะก่อน คั่วบ่ต้องใส่น้ำเด้อพี่น้องเอ้ย คั่วแบบแห้งๆเลย คั่วไปเรื่อยๆพี่น้อง คั่วจนมันสุกพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นน้ำมัน ให้มันหอมๆพี่น้อง หอมๆเกรียมๆกรอบๆจักหน่อย ปิดฝาไว้จักหน่อยก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวถ้าเราเปิดฝาไว้ เดี๋ยวน้ำมันสิแห้งไวพี่น้อง ให้มันอบ ให้มันอบอยู่หั่น กะว่าคั่วให้มันแห้งๆเกรียมๆประมาณจัก 3-4 นาทีแล้วพี่น้อง 4-5 นาทีแล้วให้มันสุกพี่น้อง เดี๋ยวเราจั่งมาเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง เรามาคนเบิ่งเรื่อยๆ ได้การแล้วพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆพี่น้อง คั่วให้มันสุกก่อน โอ้ เริ่มมีกลิ่นแล้ว กลิ่นหอม ปิดฝาไว้จักหน่อย เดี๋ยวเราสิคั่วไปประมาณจักระยะหนึ่ง เดี๋ยวเราจั่งสิค่อยเติมน้ำพี่น้อง เติมน้ำแล้วคั่วต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจั่งสิหาผักมาใส่ มาเปิดเบิ่งกันนะพี่น้อง โอ้ เริ่มหอมแล้วพี่น้องเอ้ย คั่วไปซะก่อน คั่วไปซะก่อน เริ่มหอมแล้ว คั่วแห้งๆเลยพี่น้องเอ้ย แห้งๆกับให้มันสุกเลยพี่น้องเอ้ย เอาคั่วไปซะก่อน คั่วบ่ต้องใส่น้ำนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันมีน้ำของมันออกมาเองนี่ เห็นบ่ น้ำฟดจอดๆๆๆอยู่นี่พี่น้อง ฝาไว้ ปิดฝาไว้พี่น้อง จัก 4-5 นาทีพุ้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าระวังเด้อ อย่าให้มันไหม้หม้อเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งอีกรอบพี่น้อง โอ้ หอมคักแล้วบัดนี้ เริ่มแล้ว เริ่มเกรียมแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มหอมแล้วพี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้อยๆเด้ คั่วแล้ว โอ้ หลายเติบอยู่ หอมขนาดพี่น้องเอ้ย เอาคนไปเรื่อยๆซะก่อนพี่น้อง คนไปเรื่อยๆซะก่อน การพี่น้องในการ คนไปเรื่อยๆซะก่อน เริ่ม นี่ มันเริ่มเจอความร้อนแบบคั่วคักๆแล้วพี่น้อง น้ำมันเริ่มบกแล้ว เดี๋ยวน้ำมันเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเริ่มเติมน้ำเลยบัดนี้ เติมน้ำจักหน่อยพี่น้อง นี่เราสิเริ่มเติมน้ำเลย อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อพี่น้องเอ้ย เติมน้ำพี่น้อง เนี่ย คั่วเราก็เริ่มเติมน้ำพี่น้อง <coughs> หอมพี่น้อง สูตรนี้ เริ่มเติมน้ำ เพิ่มจักหน่อย เติมน้ำเพิ่มอีกจักหน่อย เอาสิอ่อมพี่น้อง อ่อมสูตรนี้ใส่ข้าวคั่วได้พี่น้องเอ้ย สูตรใส่ข้าวคั่ว เดี๋ยวใส่ผักอีเลิดลงเลยพี่น้องเอ้ย ผักอีเลิดหรือว่าใบชะพลู ใบชะพลูล่ะพี่น้อง เฮาจะเอาลงเลย ผักยุบจักหน่อยแล้วเฮาจะเอาข้าวคั่วลงเลยพี่น้อง ใส่ลงไป ผักอีเลิด ใส่หลายหอมๆเลยพี่น้อง ถ้ามันยุบลงนี่มันก็สิบ่เหลือหยังดอกพี่น้อง ใส่ผักลงไปแล้ว เดี๋ยวเฮาปิดฝาหม้อให้มันฟดก่อนพี่น้อง จะมาเบิ่งอีกรอบพี่น้อง น้ำเริ่มฟดแล้วพี่น้อง มาเปิดเบิ่งใหม่ คนจักหน่อยพี่น้อง ผักก็เริ่มยุบลงแล้วพี่น้อง หอมขนาดบาดนี้ ใส่ผักอีเลิดลงไปละ อย่าใส่น้ำหลายเด้อพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก ถ้ามันลวงน้ำแล้วมันบ่อยากคักเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ผักอีเลิดก็เริ่มยุบลงไปแล้วพี่น้อง น้ำก็เริ่ม น้ำบ่หลายพี่น้อง สูตรนี้ น้ำแบบพอดีพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไปหอมๆเลย อ่อมบ้านเฮามันต้องใส่ข้าวคั่วพี่น้อง จั่งสิเป็นอ่อมเด้ บางคนเขาก็ใส่ข้าวเบือแต่ว่าสูตรเป็นสูตรข้าวคั่วพี่น้อง มีสองสูตร สูตรข้าวเบือกับสูตรข้าวคั่ว ใส่ลงไปหอมๆเลยพี่น้อง น้ำมันสิข้นไปได้บ่เนี่ย นี่เนาะ ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วคนจักหน่อยพี่น้อง หอมบัดนี้ หอมข้าวคั่วแฮง หอมคักบัดนี้ เดี๋ยวเราสิปิดไว้จักประมาณจัก 5 นาทีพี่น้อง เปิดเบิ่งกันนะพี่น้อง หลังจากผ่านไปประมาณจัก 10 นาทีแล้วพี่น้อง โอ้ ได้การแล้วพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่หอมลงไปพี่น้อง ใส่หอมลงไป หอมหุยแล้วพี่น้องบัดนี้ หอมลงไป ติดตามด้วยผักอีตู่เฮาเลยพี่น้อง หอมหุยเลยพี่น้องบัด ได้การ ใส่หอมใส่ผักอีตู่ลงไปแล้ว ถ่าจักหน่อยพี่น้อง มันจัก 3-4 นาทีปรุงได้เลยพี่น้องเอ้ย ปรุงได้พร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้องเอ้ย นะพี่น้อง หลังจากใส่หอมใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็ประมาณจักนี่ละ 3-4 นาทีนี่ได้การแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน บ่ยากซิมเลย บ่ยากปรุงเลยพี่น้องเอ้ย พอดีเป๊ะเลย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิปรุงเลยพี่น้องบัดนี้ ได้การแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง ปรุงเลยเฮาบัดนี้ นี่ล่ะพี่น้อง หน้าตาอ่อมอึ่งเฮาก็ได้ สิหน้าตาประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย พร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้องเอ้ย สูตรนี้บ่ได้ใส่น้ำหลายเด้อพี่น้อง ใส่หลายมันลวงน้ำพี่น้อง สูตรน้ำอึจืพี่น้อง น้ำพอดีกินเลยพี่น้องเอ้ย พอดีแซ่บๆเลย นี่นะพี่น้อง แซ่บๆเลยอ่อมอึ่งเฮา อ่อมอึ่งใส่ใบผักอีเลิศ ใส่ใบชะพลูบ้านเฮา ผักอีเลิศ ใส่ผักติ้วผักหยังล่ะพี่น้อง เครื่องที่เห็นน่ะ ปรุงก็บ่ได้ปรุงเพิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ปรุงส่ำเห็นน่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง สูตรนี้ รสเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ ของแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อ่อมอึ่ง คลิปนี้ก็สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย อ่อมอึ่งใส่ใบผักอีเลิศ หรือว่าใบชะพลู ภาคกลางเขาเรียกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ